ของดีเพียบ5แข้งคริสตัลพาเลซฟอร์มร้อนแรงช่วงท้ายฤดูกาลใครอยากให้ทีมรักตัวเองดึงตัวนักเตะคนไหนไปเสริมทัพคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล คนแรกไทริกมิทเชล ฟูลแบ็กดีกรีทีมชาติอังกฤษก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนของคริสตัลพาเลซก่อนจะค่อยๆพัฒนาฝีเท้าและแจ้งเกิดได้สำเร็จในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ ดาวเตะวัย 24 ปีโชว์ฟอร์มโดดเด่นจนถูกแกเรต เซาเกตเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่มาแล้วและยังเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ คนที่ 2 มาร์คเกฮีครับ นอกจากแข้งเกมรุกแล้วคริสตัลพาเลซยังมีแข้งเกมรับที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นนะครับนั่นคือปราการหลังดรีกีทีมชาติอังกฤษที่กลายเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของทีมไปแล้วนับตั้งแต่สัญญามาจากเชลซีเมื่อปี 2021 ล่ะครับ คนที่ 3 คือเอเบเรชีเอเซ่ครับ แม้จะเป็นผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์แต่แข้งเลือดผู้ดีรายนี้กลับมีตัวเลขการทำประตูมากที่สุดเป็นอันดับ 2 รองจากชองฟิลิปส์มาเตต้าเท่านั้นโดยทำไปแล้ว 11 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ ดาวเตะวัย 22 ปีเล่นได้แทบทุกตำแหน่งในแนวรุกนะครับโดยมีทักษะแล้วก็ความเร็วพร้อมกับมีทีเด็ดในการจบสกอร์จากนอกเขตโทษซึ่งปราสาทเรือนแก้วได้ตั้งค่าหัวของเอเซ่ไว้สูงถึง 60 ล้านปอนด์เลยแหละครับ คนที่ 4 ครับชองฟิลิปส์มาเตต้า ซีซั่นนี้กลายเป็นปีทองของดาวเตะเลือดน้ำหอมอย่างแท้จริงนะครับหลังจากกระหน่ำกระซวกตะข่ายไปถึง 16 ลูกกับอีก 5 แอสซิสต์ซึ่งเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวย้ายมาจากไมนซ์มาสวมเสื้อคริสตัลพาเลซเมื่อปี 2020 นะครับนอกจากจบสกอร์ได้เฉียบคมแล้วดาวยิงวัย 26 ปียังมีรูปร่างที่สูงใหญ่โดยมีส่วนสูงถึง 192 เซนติเมตรแต่ก็ยังมีความเร็วนะครับแล้วก็ทักษะในการพาบอลหลบหลีกคู่แข่งเข้าไปจบสกอร์เองได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งมันก็แสดงเห็นว่าเจ้าตัวไม่ได้เป็นกองหน้าที่ยืนปักหลักรอให้เพื่อนร่วมทีมป้อนบอลให้เพียงอย่างเดียวนะครับ และคนที่ 5 ไมเคิลโอลิเซ่ ปีกเลือดน้ำหอมกลายเป็นแข้งจากพาเลสที่เนื้อหอมมากที่สุดในตอนนี้นะครับหลังจากมีข่าวพัวพันกับหลายทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาโดยตลอดแม้ว่าซีซั่นนี้ดาวเตะวัย 22 ปีจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ก็ยังมีผลงานที่ยอดเยี่ยมอยู่แหละครับโดยยิงไป 10 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ซึ่งทำให้ในช่วงซัมเมอร์นี้มีโอกาสสูงที่นักเตะจะย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่โดยมีทั้งไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแล้วก็ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตามให้ความสนใจอยู่แหละครับสำหรับโอลิเซ่นั้นมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่พาเลสอยู่ราว 65 ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ 2,990 ล้านบาทซึ่งสามารถเปิดใช้งานได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เลยแหละครับ นี่คือ 5 แข้งฟอร์มดีฟอร์มร้อนแรงของดีจากพาเลสนำมาเสนอนะครับเนื่องจากตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้กำลังจะเปิดทำการในอีกไม่ช้าหลังจากลีกใหญ่ยุโรปทยอยปิดฤดูกาลกันเกือบหมดแล้วซึ่งก็เริ่มกระแสข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะกันมากขึ้นหากมองหาสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ไม่ได้อยู่ในบิ๊กซิกและทำงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลที่ผ่านมาคงต้องยกให้คริสตัลพาเลสภายใต้การนำทัพของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของทัพปราสาทเรือนแก้วให้เป็นทีมที่มีฟอร์มน่าตื่นตาตื่นใจนะครับโดยเฉพาะการเล่นเกมรุกที่กระซวกตาข่ายคู่แข่งแบบกระจุยกระจายในช่วงท้ายฤดูกาลล่ะครับอย่างที่บอกไปว่าใครอยากให้ทีมรักของตัวเองสอยนักเตะคนไหนของคริสตัลพาเลสไปร่วมทัพก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม